สวัสดีค่ะ Hello everybody <laughs> ครูเพอรี่มาพาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะวันนี้ขออนุญาตไม่มีเพลงนะจ๊ะทุกคนจ๋าเพราะว่าอะไรคะ วันนี้นะครูเพอรี่อยู่ที่บ้านที่ต่างจังหวัดนะคะแล้วตอนนี้อยู่ที่ข้างหลังบ้านเนาะข้างหลังบ้านนะคะ แล้วทีเนี้ยนะทุกคนจ๋าวันนี้จะมาแบ่งปันทุกคนเนาะซึ่งครูตื่นรู้มากๆนะคะอยากที่จะมาแบ่งปันทุกคนนะ ในสั่งจิตให้รวยแม่ครูสตาช่วยได้นะคะครูสตาช่วยได้นะในโปรแกรมพิเศษมูลค่า1 ล้าน <laughs> มูลค่า 180,000 บาทนั่นเองนะคะทุกคนจ๋าเนาะ ดังนั้นคือถ้าใครคนไหนที่คุณอยากจะรวยเนาะคุณสามารถที่จะสั่งจิตตัวเองนะคะสั่งจิตตัวเองโปรแกรมจิตตัวคุณเองนะอย่างเช่นนะสั่งจิตตัวคุณยังไงนะคะครูเพอรี่ขอเริ่มเลยนะคะทุกคนจ๋าอย่างเช่นตอนนี้นะบรรยากาศตอนนี้นะคะ บรรยากาศตอนนี้เลยที่บ้านครูเพอรี่นะฝนปรอยๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากการที่เราสั่งจิตตัวเองล้วนๆเลยเนาะ ถ้าสมมุติว่าใครที่แบบว่าโดนฝนแบบนี้ใช่ไหม ก็คืออุ๊ยฉันจะต้องเป็นหวัดแน่เลยอุ๊ยฉันโดนฝนฉันต้องเป็นหวัดแน่เลยฉันต้องเป็นไข้แน่เลยนั่นก็คือคุณกำลังสั่งจิตตัวเองนั่นเองนะคะคุณคนจ๋าแต่ครูเพอรี่เนาะอยู่บ้านนอกนะคะต่างจังหวัดเนาะอยู่ที่ศรีสะเกษนะคะทุกคนจ๋า แต่ครูไม่ได้สนใจ กับสายฝนที่กำลังจะโปรยปลายลงมานะคะเพราะครูสั่งจิตตัวเองไปว่าครูเป็นคนที่แข็งแรงค่ะ ครูเป็นคนที่แข็งแรงครูจะไม่เป็นอะไรง่ายๆนะคะสวัสดีคุณวารุณีจ้าวันนี้ไม่มีเพลงนะจ๊ะทุกคนจ้าเพราะว่าฝนมันกำลังมาแล้วนะ <laughs> แต่ครูพอลี่ท้าทายกับสายลมสายฝนมากๆนะคะทุกคนกำลังโปรยปลายลงมาหน่อยๆแล้วนะ <laughs> นะคะอยากจะมาแบ่งปันทุกคนเลยเพราะว่าอะไรตอนนี้นะบ้านนอกอะค่ะทุกคนจ้าบ้านที่ต่างจังหวัดเนาะ หลอดไฟมันก็จะมืดๆนิดนึงแม้กระทั่งว่าเราเปิดไฟแล้วนะมันก็ยังคงแบบมืดๆดังนั้นครูพอลี่วันนี้ไปธุระมาทั้งวันเลยนะคะทุกคนจ๋ารับเงินทั้งวันเนาะยิ่งเที่ยวเงินยิ่งเข้าเนาะ แต่ทีนี้ก็เลยกลับมาเย็นเนาะเลยต้องมาเจอกันตอนเย็นนี้นะคะทุกคนจ๋าโอเคนะคะ สิ่งที่คุณนะจะสั่งจิตตัวคุณเองทุกสิ่งทุกอย่างเราสั่งตัวเองล้วนๆเลยค่ะเป็นไงคะบรรยากาศท่ามกลางสายฝนทุกคนจ๋าอันนี้เป็นหลังบ้านของครูพอลี่เองนะหลังบ้านก็จะมีต้นไม้นะคะมีดอกไม้ มีต้นดอกไม้นี่เลยนะคะน้องสาวครูนะคะเขาจะเป็น กุลสตรีมากเลยเนาะเขาจะเอาดอกไม้เขาก็จะเอาดอกไม้นี่แหละไปร้อยมาลัยขายนะคะ <laughs> เขาจะเอาดอกสวัสดีค่ะคุณวาริณีสวัสดีค่ะ เขาจะเก็บดอกไม้นี่แหละเขาจะเก็บดอกพุธนี่แหละไปร้อยนะคะ เขาจะไปร้อยแล้วเอาไปขายเนาะ ดังนั้นนะจ๊ะทุกคนค่ะทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่เราสั่งจิตตัวเองล้วนๆเลยเนาะเราสั่งจิตตัวเองล้วนๆเลยว่าบางคนอาจจะบอกว่า ฉันไม่เป็นอะไรหรอก เราเคยเจอตัวจริงกันแล้วค่ะ <laughs> ใช่ไหมที่งานสัมมนาใช่ไหมคะเย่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  นะเจอกันที่งานสัมมนาเยอะแยะมากมายเลยเนาะ ที่งานสัมมนานะคะทุกคนจากงานสัมมนาเนาะที่ผ่านมานั่นเองนะ และครูเองนะคะได้ตื่นรู้มากๆนะทุกคนจากการที่จะออกมาแบ่งปันการที่เราจะออกมาแบ่งปันและให้คุณค่าให้สิ่งที่เราตื่นรู้ให้มหาปัญญาโคตรยิ่งใหญ่ก็คือการให้ปัญญากับผู้คนเนาะไม่ใช่ว่าเราสงสารเขาเราเอ็นดูเขาแล้วเราให้เงินเขาเราให้เงินเขาสดชื่นจังค่ะฝนกำลังโปรยๆลงมาด้วยนะ แต่ครูเพอรี่ท้าทายจ้าว่าครูไม่เป็นอะไรนะคะครูไม่เป็นหวัดนะคะถึงโดนฝนนิดหน่อยไม่เป็นอะไรนะคะเพราะว่าร่างกายแข็งแรงนะคะร่างกายแข็งแรงเราต้องสั่งตัวเราเองค่ะเราอยากจะมีชีวิตแบบไหนรวยเย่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 สวัสดีน้องโบวี่จ้า ทุกคนไม่กล้าเต้นแรงนะเพราะว่าวางขาตั้งกล้องไว้ตรงนี้กลัวมันจะล้ม <laughs> ไม่กล้า action แรงนะ <laughs> คิดถึงบ้านมามามาค่ะน้องโบมาค่ะมามามา <laughs> น้องโบเข้ามาในไลฟ์ด้วยนะจ๊ะน้องโบบอกว่าบรรยากาศดีมากฝนกำลังโปรยๆลงมาเลยนะ
เก็บผักติ้วด้วย
เก็บผักติ้วด้วยโอเคค่ะ ซื้อเห็ดมานะคะมาเก็บผักติ้วเลยค่ะพี่ชาย <laughs> มากินผักติ้วใช่ค่ะคือสวยมากโอ้ว้าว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 ขอบคุณค่ะทุกคนจ๋าเราต้องสวยเพื่อโลกนะคะเราจะต้องสวยเพื่อโลกเนาะ ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นล้วนแล้วแต่เราสั่งจิตตัวเองทั้งนั้นเลยเนาะเราสั่งจิตตัวเองว่าเราจะเป็นคนที่สุขภาพดีเราจะเป็นคนที่แพ้ฝนโดนฝนนิดหน่อยเราจะเป็นหวัดไหมโน่นนั่นนี่เราก็คือสั่งจิตตัวเองล้วนๆเลยเนาะดังนั้นทำไมนะในเมื่อเราเคยสั่งจิตตัวเองให้มันเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนล้มเหลวเป็นคนที่ไม่เคยประสบความสำเร็จในชีวิตเลยเราก็สั่งจิตตัวเองได้ว่าให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตได้เช่นเดียวกันนะคะทุกคนจ๋าดังนั้นคือเนาะวันนี้น้องครูมาแบ่งปันนะคะก็คือถ้าเราอยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตจริงๆอะ วันนี้เราจะต้องสั่งจิตตัวเองค่ะอันดับแรกที่คุณจะต้องสั่งนะคะ คือเราจะต้องอนุญาตให้ตัวเราเองนะที่ครูตื่นรู้นะคะใครที่อยากจะรู้กฎแรงดูดกฎจักรวาลคุณสามารถที่จะไปตามดูได้เลยเนาะครูเพอรี่จะเอามาแบ่งปันในสิ่งที่ครูตื่นรู้นะคะจะเอามาแบ่งปันในสิ่งที่ครูตื่นรู้ เพราะว่าถ้าจะให้พูดทั้งหมดเลยอ่ะบางทีมันเยอะเนาะแม่ครูสิตาบอกได้เลยว่ากราบหัวใจกราบหัวใจกราบทุกคำสอนของแม่ครูสิตาคือทุกคำอ่ะมันตื่นรู้นะทุกคนทุกคำมันทำให้เราตื่นมันทำให้เราแบบรู้สัจธรรมของชีวิตมันทำให้เรารู้โลกมากขึ้นไม่เพียงแต่ว่าการใช้ชีวิตในโลกใบนี้แต่เรายังรู้ไปถึงการที่เราจะต้องใช้ความลับของชีวิตยังไงนั่นเองเนาะ นะคะทุกคนค่ะนั่นก็คือเนาะเราวันนี้เราจะต้องอนุญาตให้ตัวเองตื่นรู้ก่อนค่ะวันนี้อนุญาตให้ตัวเองตื่นรู้อนุญาตให้ตัวเรามีความสุข อนุญาตให้ตัวเรามีความสุขจากข้างในมีความสุขอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขรักตัวเองให้เป็นนะคะรักตัวเองให้เป็นคืออะไรไม่ใช่ว่า ข้าวปลาก็กินไม่ตรงเวลา ด่าตัวเองบ่นตัวเองโทษตัวเองโน่นนั่นนี่มึงไม่เคยสำเร็จสักทีมึงทำไมโง่จังโน่นนั่นนี่นะคะนั่นคือคุณไม่ได้รักตัวเองคุณไม่เคยที่จะชื่นชมตัวเองนะคะบอกรักตัวเองกินข้าวให้ตรงเวลา หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เข้ามาในชีวิตของเราเนาะบางทีเรายังไม่ได้สำเร็จอะไรเลยแต่คุณพร่ำเอาแต่พร่ำบ่นเอาแต่แช่งตัวเองเอาแต่ด่าตัวเองนั่นคือทุกสิ่งทุกอย่างมันคือการที่คุณสั่งชีวิตของคุณล้วนๆเลยเนาะดังนั้นนะคะคุณอยากที่จะสั่งชีวิตของตัวคุณให้ดีขึ้นเราจะต้องชื่นชมตัวเราเองแม้ว่าความสำเร็จเล็กๆน้อยๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเรา อย่างน้อยๆนะเราเป็นคนที่แบบว่าไขว่คว้าเราเป็นคนที่สรรหาความรู้เราอยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตเนาะชื่นชมตัวเองให้ได้ว่าคุณเป็นคนที่เก่งคุณเป็นคนที่ศึกษาและเรียนรู้ได้เป็นคนที่ อะไรที่เข้ามาในชีวิตคุณสามารถที่จะผ่านมันไปได้ง่ายๆสบายๆทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตคุณสามารถที่จะก้าวผ่านมันไปได้หลายครั้งที่เราเคยล้มเหลวเราอย่าโทษตัวเองอย่าดูถูกตัวเองอย่า ด่าอย่าแช่งอย่าเอาแต่เรื่องราวลบๆมา บั่นทอนจิตใจตัวเราเนาะมาบอกตอกย้ำซ้ำๆว่าตัวเรานั้นเป็นคนที่ไม่สำเร็จถ้าวันไหนที่คุณยังไม่ได้อนุญาตตัวเองให้มีความสุขมีความสุขให้ได้ยิ้มตัวเองยิ้มให้ตัวเองเป็นไหมอนุญาตให้ตัวเรามีความสุขกับทุกเรื่องราวได้ไหมยิ้มให้แม้กระทั่งว่า คนที่เขาไม่ได้ชอบหน้าเราเรายิ้มเป็นไหมวันนี้ถ้าเราเริ่มอนุญาตตัวเองให้เรามีความสุขอะค่ะทุกคนจ๋า คุณจะดึงดูดทุกสรรพสิ่งได้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนาะกุญแจที่สำคัญที่สุดในการที่คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตคือการที่คุณนั้นจะต้องมีความสุขจากภายในนะคะทุกคนเราจะต้องมีความสุขจากภายในเนาะ เห็นทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเพียงเรื่องจิ๊บจ้อยมันเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย หลายๆคนไม่ได้อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขเลยหลายๆคนไม่ได้รักชีวิตตัวเองไม่ได้มีการพัฒนาที่จะให้ชีวิตของตัวเองนั้นได้ประสบความสำเร็จในชีวิตเนาะ ซึ่งครูเองก็สงสัยเหมือนกันเนาะสำหรับคนที่แบบว่าใช้ชีวิตไปวันๆนะคะใช้ชีวิตไปวันๆให้มันผ่านเดือนผ่านปีไปเฉยๆแต่คุณไม่มีการวางแผนคุณไม่มีเป้าหมายของชีวิตเลยว่าคุณจะไปยังไงต่ออายุคนเรานะคะทุกคนจ๋ามันไม่ใช่ว่าเราไม่ใช่เป็นเรามาจากเด็กใช่ไหมเราโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆและ นับวันเราจะยิ่งแก่ลงไปเรื่อยๆถูกต้องไหมคะแล้ววันเวลามันหมุนผ่านไปเร็วมากๆดังนั้นถ้าเราไม่มีการกำหนดเป้าหมายไม่มีการวางแผนไม่มีการอนุญาตให้ตัวเราเป็นคนสำเร็จอนุญาตให้เราสำเร็จในชีวิตเลยอ่ะ มันจะทำให้เราล่าช้าปีปีหนึ่งมันผ่านไปโคตรเร็วเลยแล้ววันวันหนึ่งอ่ะ แล้วปีปีหนึ่งคุณได้อะไรแล้วบ้างคุณได้เนื้องานอะไรบ้างคุณได้อะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันให้กับชีวิตของเราบ้างนะคะถ้าคนที่รักตัวเองเป็นเขาจะรู้และเห็นคุณค่าของวันเวลาเขาจะรู้และเห็นคุณค่าของแต่ละวันที่มันผ่านไปรวดเร็วเขาจะต้องวางแผนตัวเขาเองนะคะ เขาจะวางแผนตัวเขาเองและรู้ถึงวิธีการที่จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้ยังไงนะคะ สวัสดีพี่ครูดงรักค่ะนะคะทุกคนจ๋า ตื่นรู้ปิติสุขให้เป็นนะคะปิติสุขให้เป็น อนุญาตให้ตัวคุณนั้นมีความสุขแม้กระทั่งว่ามันยังไม่ได้สำเร็จอะไรเลยหรือแม้กระทั่งว่าเรายังไม่ทันได้ก้าว ผ่านปัญหาในชีวิตเลยเนาะ ดังนั้นนะคะทุกคนจ๋าถ้าคุณกล้าที่จะอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขทุกปัญหาที่มันเข้ามามันผ่านได้โคตรง่ายเลยค่ะ นะคะทุกคนจ๋าทุกปัญหาที่มันเข้ามามันผ่านเข้ามาได้ง่ายๆมากๆเลยเนาะ ไม่ทำร้ายตัวเราเองนะคะอนุญาตปิติสุขจากข้างในและเหนือสิ่งอื่นใดคือถ้าเราอยากที่จะสำเร็จในชีวิตให้เร็วที่สุดก็คือนะคุณไม่ใช่แค่ว่ารักตัวเองเป็นแล้วนะคะเรารักตัวเองเป็นเรารักทุกสรรพสิ่งที่มันเข้ามาในชีวิตของเราเรารักสิ่งแวดล้อมเรารัก ผู้คนเนาะรักผู้คนให้อภัยผู้คนเป็นและให้อภัยตัวเองเป็นให้อภัยตัวเราเองในสิ่งที่ผ่านมาว่าเรายังไม่ได้เคยสำเร็จอะไรเลย และใจกว้างให้เป็นเนาะรู้จักรักคนให้เป็นและรู้รักตัวเองเสร็จแล้วรักคนอื่นให้เป็นด้วยนะคะรักคนอื่นเป็นด้วยและให้อภัยคนอื่นเมื่อไหร่ก็ตามที่เรานั้นให้อภัยตัวเราเองและเรารู้จักความสุขที่แท้จริงในชีวิตค่ะเราจะดึงดูดอะไรก็ได้ง่ายๆสบายๆเลยเนาะและเหนือสิ่งอื่นใดถ้าคุณนะคะ ถ้าคุณยังไม่ได้สำเร็จในชีวิตเลยสิ่งหนึ่งที่มันจะทำให้ย่นระยะเวลาของเราเข้ามามันจะทำให้เรานั้นก้าวไปสู่อีก step หนึ่งได้ก็คือนะคุณนะคะคุณจะต้องรู้นะคะ เราจะต้องรู้การที่นะคะไม่ใช่แค่ตัวเราเท่านั้นที่เข้ามาที่มาทำให้ตัวเรานั้นประสบความสำเร็จในชีวิตได้เรายังมีสิ่งอื่นๆที่เข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนเรานะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีมหาเศรษฐีทุกคนเลยเนาะใครที่เข้ามาคุณโคตรโชคดีหนักมากนะคะครูพอลลี่คือเอามาแบ่งปันเล็กๆน้อยๆในสิ่งที่ตัวเองตื่นรู้นะคะใครอยากจะฟังคลิปเต็มๆนะคุณไปดูได้เลยนะคะในสั่งจิตให้รวยครูสิตาช่วยได้นะและใครที่อยากที่จะเริ่มต้นสำหรับการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตมีเคล็ดลับสั้นๆมีเคล็ดลับของชีวิตนะคะคุณไปดูได้เลยในมหากาพย์21 วันนะคะหรือใน The Secret หรือใน Neuron นะทุกคนสามารถที่จะไปค้นหาได้เลยหรือทักมาหาครูเพอรี่ได้เลยนะคะทุกคนจ๋าเนาะ และอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่มันจะทำให้เรานั้นประสบความสำเร็จได้เร็วเนาะคือคุณจะต้องรู้จักการนั่งสมาธินะคะนั่งสมาธิเพื่อปลดปล่อยปล่อยวางให้จิตใจของเรามันเป็นสุขเนาะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาแต่คาดหวังเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาแต่อุ๊ยกูต้องได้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  และคุณจะกดดันกับมันนะคุณกดดันแล้วมันไม่มีทางที่จะถึงค่ะทุกคนสิ่งที่มันจะเข้ามาคือคุณจะต้องนั่งสมาธิให้เป็นและอธิษฐานจิตให้เป็นด้วย อธิษฐานจิตให้เป็นอธิษฐานจิตเวลาไหนที่มันจะได้ผลเร็วที่สุดนะจ๊ะทุกคนค่ะคุณอธิษฐานจิตเวลาที่เราปลื้มปิติปิติสุขเบิกบานหรือหลังจากที่เรานั่งสมาธินั่นเองนะทุกคนค่ะอันนี้มันคือเคล็ดลับของคนสำเร็จเลยนะเคล็ดลับของบุคคลระดับโลกที่เขาสำเร็จได้เนาะซึ่งหลายๆคนมากเลยที่ครูเพอรี่เจอแบบว่า เขายังไม่รู้ว่ามันคือเคล็ดลับความสำเร็จที่มันง่ายๆที่มันจะเอาเข้ามาเสริมได้ก็คือการนั่งสมาธิเพื่อปล่อยวางจิตใจของเราให้มันสงบนั่นเองนะคะทุกคนดังนั้นคือไม่ใช่แค่ว่าเรารักตัวเองเป็นแล้วเราเอาแต่คาดหวังคาดหวังคาดหวังแล้วรอคอยนะคะไม่กังวลไม่สงสัยถ้าคุณกังวลสงสัยแม้แต่น้อยนิดค่ะทุกคนค่ะ17วินาทีนะคะกด17วินาทีถ้าเราสงสัยแม้เพียงน้อยนิดอ่ะคุณจะแคนเซิลมันเลยดังนั้นทำไมแม่ครูสิตาเขาถึงให้เรานะคะมานั่งสมาธิเพื่อที่จะทำให้จิตใจของเราอะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีทั้งหยินทั้งหยาง มันจะไม่ใช่แค่ว่าเราละอุอย่างเดียวใช่ไหม ปลุกพลังตัวเองละอุละอุอย่างเดียวแต่ไม่รู้จักปล่อยวางเราก็จะดึงดูดอะไรไม่ได้ดังนั้นคือสิ่งที่คุณจะดึงดูดได้ดีคุณจะต้องปล่อยวางให้เป็นด้วยทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้สมดุลในชีวิตของเรามีทั้งหยินมีทั้งหยางมีทั้งร้อนมีทั้งเย็นควบคู่กันไปแน่นอนที่สุดตอนเช้าๆเราตื่นเต้นเราก็คือแบบอารมณ์ที่ร้อนระอุถูกต้องไหมคะแต่พอตอนตกเย็นมาแล้วเราก็จะต้องรู้จักปล่อยวางโดยการที่หรือในระหว่างวันเรานั่งสมาธิไปเลยเพื่อที่เราจะได้จิตของเราทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้สมดุลสมบูรณ์แล้วมันจะดึงดูดได้ง่ายคือคุณจะต้องนั่งสมาธิมาเข้ามาด้วยและอีกอย่างหนึ่งคือคุณห้ามลังเลสงสัยเด็ดขาดและอย่าเป็นคนที่แบบว่า <laughs> วิกลจริตโดยการที่แบบว่าเดือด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 ลนลานใช่ไหมลนลานนะคะลนลานหรืออะไรพวกนี้นะมันก็จะทำให้เราดูดได้ยากเหมือนกันสิ่งที่เราจะทำได้คือเราจะต้องปล่อยวางให้เป็นด้วยนะจ๊ะทุกคนค่ะเนาะมันเป็นเคล็ดลับง่ายๆวันนี้ถ้าทุกคนหลายๆคนนะคะคุณที่อยากที่จะสำเร็จในชีวิตของตัวเองเนาะถ้าเรายังไม่ลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตเราเองอะ มันไม่มีใครที่จะมารับผิดชอบชีวิตเราได้ค่ะเราอยากจะสำเร็จเราจะต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเราเองว่าเอ้ย ปีนี้ฉันจะเอาอะไรเดือนนี้ฉันจะเอาอะไรคุณกำหนดมาแล้วและคุณจะต้องรับผิดชอบชีวิตของตัวเองด้วยครูเพอรี่เองคือแบบว่าสงสัยกับหลายๆคน <laughs> ทุกคนจ๋าเนาะ สงสัยกับหลายๆคนที่แบบว่า คือกูก็อยากได้นะแต่กูไม่รับผิดชอบชีวิตของตัวเองเลยปล่อยให้ตัวเองล่องลอยปล่อยให้ตัวเองแบบว่าไปตามลมตามฟ้าตามฝนไม่รู้จักกำหนดว่าโชคชะตาชีวิตกูจะไปยังไงปล่อยตัวเองล่องลอยไปเรื่อยๆล่องลอยไปตามสายลมอันนั้นคุณก็ไม่มีวันที่จะสำเร็จนะคะทุกคนคะเนาะ คุณรักตัวเองให้เป็นแล้วเรากำหนดชะตาชีวิตของตัวเราเองให้ได้ด้วยว่าเราจะเอาอะไรในแต่ละปีในแต่ละเดือนเรากำหนดให้ได้ค่ะทุกคน เนาะง่ายๆสบายๆคือคุณจะต้องแบบว่ารักตัวเองไม่ใช่ว่าคือแบบว่าฉันแบบ คือไม่รู้จักรักตัวเองเลยไม่รู้จักที่จะว่ามากำหนดชีวิตของตัวเองว่าจะต้องไปแบบไหนที่ทางใดอะไรยังไงนะคะดังนั้นรักตัวเองให้เป็นนะจ๊ะอธิษฐานจิตให้เป็นอธิษฐานจิตเวลาที่เรา มีความสุขปิติยินดีท่ามกลางสายฝนสั่งจิตตัวเองว่าฉันเป็นคนที่โคตรเข้มแข็งฉันเป็นคนที่มีสุขภาพดีโดนฝนนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก <laughs> อันนี้ครูเบอรี่อยู่ท่ามกลางสายฝนนะจ๊ะทุกคนแล้วก็มืดแล้วด้วยเนาะโอเคนะคะสั้นๆนะจ๊ะโอเคนะสรุปเลยนะทุกคนค่ะใครที่เข้ามาคุณก็โชคดีหนักมากเนาะนั่นก็คือนะมืดแล้วนะคะครูเบอรี่จะไปแล้วนะคะ มันมืดแล้ว สั่งจิตตัวเองแล้ว สั่งจิตตัวเองให้มั่งคั่งร่ำรวยขนาดไหน วางใจให้เป็นใจเย็นให้ได้ เมื่อไหร่ก็คือเมื่อนั้นนะคะ ในเมื่อสั่งออกไปแล้วใจเย็นให้ได้ ควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้เป็นหยินหยางทั้งบวกทั้งลบทั้งอารมณ์เย็นอารมณ์ที่แบบว่า คือรู้อย่างแน่ชัดว่ายังไงมันก็ได้ ไม่กังวลไม่สงสัย ไม่ลนลานไม่แบบว่าเมื่อไหร่มันจะมาว่าเมื่อไหร่มันจะมาอันนั้นคือ cancel นะคะทุกคนจ๋าสรุปง่ายๆนะ สิ่งที่คุณมีเป้าหมายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรารักตัวเองให้เป็น เรารู้จักกำหนดว่าชีวิตเราจะเอาอะไร ถามตัวเองว่าชีวิตกูจะเอาอะไรกันแน่วะชีวิตเนี้ยจะเอาอะไรนะคะ และเดือนนี้ฉันจะเอาอะไรฉันจะเอาผู้นำหลักแสนหลักล้านหรือจะเอาอะไรคุณกำหนดไปเลยเสร็จแล้วปล่อยวางให้เป็นโดยการนั่งสมาธิ ทุกคนที่เป็นผู้ประสบคนที่เป็นผู้นำระดับโลกล้วนแล้วแต่นั่งสมาธินะคะ ถ้าใครคนไหนที่ยังไม่ได้นั่งสมาธิไปฝึกกันดูนะจ๊ะ5 นาที10 นาทีก็ยังดีเนาะ ฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เก่งเองนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะ ไปแล้วมันมืดแล้ว <laughs> ครูบารี่กลัวความมืดแล้ว <laughs> ไม่ใช่นะมันมืดแล้วเดี๋ยวจะมองเห็นหน้าไม่สวยของครูเพอรี่นะ <laughs> สวยแล้วหน้าเริ่มมืดแค่ไหนก็ยังสวยสว่างออร่านะคะเป็นแสงสว่างในด้านดีให้ผู้คนต่อไปกำหนดชะตาชีวิตของตัวเราสั่งจิตตัวเราเอง สั่งจิตก็คือการโปรแกรมจิตตัวของเรานั่นแหละนะคะ ทุกคนค่ะโปรแกรมจิตตัวคุณฉันจะเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญอะไรก็ว่าไป สั่งจิตตัวเราเองนะคะ สั่งจิตถ้าเราไม่สั่งมันก็จะล่องลอย มันจะไม่มีอะไรที่มันจะเป็นชิ้นเป็นอันในชีวิตนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ดังนั้นนะคะ ง่ายๆสบายๆนะคะ ไปนั่งสมาธิด้วยจะได้สำเร็จได้ไวขึ้นนะจ๊ะทุกคนค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราเสกสร้างได้เราคือก๊อดมาเกิดเราทุกคนมีพลังค่ะ ทุกคนมีพลังที่เสกสร้างได้อยู่ที่ว่าเราจะรู้จักวิธีงัดมันออกมาใช้หรือเปล่านะจ๊ะทุกคนจ้ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ Love you.